ที่รัฐเนวาดา คาสิโนซิลเวอร์สตาร์กำลังประสบปัญหาในการดึงดูดลูกค้า เมื่อพนักงานแจกไพ่ที่ชื่อทอม กับสาวเสิร์ฟที่ชื่อทอรี่ แทบจะไม่มีงานทำเลย ทั้งคู่จึงแอบเข้าไปในห้องเก็บของเพื่อทำเรื่องลับๆด้วยกัน ในขณะเดียวกัน นักข่าวได้มารวมตัวกันในงานที่ชื่อว่าวันสันติภาพ ซึ่งเป็นวันสำคัญที่อาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดบนโลกจะถูกทำลาย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อผู้คนมองเห็นการระเบิดของนิวเคลียร์ขนาดมหึมาอยู่ไกลออกไป จนทำให้ไฟฟ้าดับไปทั่วรัฐเนวาดา และตอนนี้ทอมกับทอรี่ก็ติดอยู่หลังประตูที่ล็อกเอาไว้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทอมพยายามทุบประตูอย่างแรง ขณะที่ทอรี่เริ่มรำคาญ โดยบอกให้เขาใจเย็นและรอคนมาช่วย แต่ทอมก็ชี้ให้เห็นว่าถ้าผู้จัดการพบว่าพวกเขาอยู่ในนี้ทั้งคู่จะต้องงานเข้าอย่างแน่นอน จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มทะเลาะกัน เมื่อทอรี่กล่าวหาว่าทอมถูกแบล็คลิสต์จากทุกคาสิโนในเวกัสทำให้เขาหางานใหม่ไม่ได้ ทอมเริ่มจะหมดความอดทน และเตรียมจะระเบิดอารมณ์ออกมา แต่ไฟฟ้าก็กลับมาพอดี ทั้งคู่จึงรีบออกจากห้องไป ทอมสังเกตเห็นเงาประหลาด คล้ายกับคนอยู่ที่ประตู แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก พอทั้งคู่มาถึงที่ห้องคาสิโน พวกเขาก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าห้องนั้นถูกทำลายจนเละเทะ และไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย ยกเว้นแต่หญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนรถเข็นไฟฟ้า หญิงชราไม่ตอบอะไรกลับมา แต่รถเข็นก็ยังเคลื่อนที่ต่อไปเรื่อยๆ พอทอรี่เข้าไปห้าม ไม่ให้เธอชนสิ่งของ หญิงชราก็ส่งเสียงขู่และลุกขึ้นยืน ซึ่งเผยให้เห็นอย่างชัดเจนว่าดวงตาของเธอไม่เหมือนกับมนุษย์ ทันใดนั้น หญิงชราก็พุ่งเข้าใส่ทอรี่ เธอสามารถผลักออกไปได้ในครั้งแรก แต่พอหญิงชราบุกเข้ามาอีกครั้ง ทอรี่ก็ถูกจับทุ่มลงไปกับโต๊ะ ทอมรีบเข้ามาช่วย และเหวี่ยงหญิงชราออกไป ส่วนทอรี่ก็รีบลุกขึ้นมา และบอกว่าพวกเขาต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด หญิงชราพุ่งเข้าไปใส่ทอม ทอรี่จึงได้ผลักรถเข็นไปกระแทกเธอ แต่หญิงชราก็ยังพยายามจะโจมตี ทอมจึงหยิบอุปกรณ์ช่วยเดินขึ้นมา แล้วเริ่มตีเธอไปซ้ำๆ ก่อนจะใช้ขาเหล็กแทงเข้าไปที่ศีรษะ จนหญิงชรานั้นตายคาที่ จากนั้นทอมกับทอรี่ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อพบว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ ปรากฏว่าเป็นแจนเซ่นผู้ช่วยของนักมายากล เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนเกิดเหตุเขาอยู่ในโกดัง และแจนเซ่นก็เป็นคนเปิดระบบไฟฟ้ากลับมา ทอรี่เดินไปที่ประตูหน้า ขณะที่พวกผู้ชายกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิด และพวกเขาก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าตอนนี้ผู้คนในเมืองได้กลายเป็นซอมบี้ไปกันหมดแล้ว ที่ด้านนอกวิกเตอร์กำลังยืนอยู่บนรถบรรทุกกับผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง ขณะที่ซอมบี้พยายามจะโจมตีพวกเขา วิกเตอร์ผลักชายคนนั้นลงไปเป็นเหยื่อล่อ แล้วรีบวิ่งเข้าไปในคาสิโน พร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือ เจนเซนเปิดประตูให้กับเขา แล้วรีบปิดทันที เมื่อเห็นว่ามีซอมบี้พยายามวิ่งตามเข้ามา บนท้องถนน ซอมบี้กำลังรุมกินร่างชายที่ถูกผลักลงไป วิกเตอร์นั้นเล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนเกิดเหตุ เขาติดอยู่ในรถบรรทุก จากนั้นแจนเซนก็พาวิกเตอร์ไปยังห้องแต่งตัวเพื่อชำระล้างร่างกาย ส่วนทอมกับทอรี่ได้เข้าไปตรวจสอบในห้องครัว และพบว่ามีซอมบี้2ตัวอยู่ที่ตู้เย็น โดยพวกมันกำลังกินเนื้อดิบกันอยู่ ทอรี่จึงรีบปิดประตูเพื่อขังซอมบี้เอาไว้ในนั้น หลังจากทอมปิดเตาแก๊สทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง และเห็นว่าพ่อครัวที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วกำลังเดินไปตามทางเดิน พวกเขาจึงตามมันไป จนถึงห้องซักรีดแล้วค่อยๆย่องเข้าไปที่ด้านหลังก่อนจะใช้ผ้าคลุมร่างและผลักซอมบี้เข้าไปในเครื่องซักผ้าจากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปตรวจสอบห้องอาหารและพบว่าซอมบี้บางตัวกำลังกินอาหารของคาสิโนอยู่พวกเขาจึงล็อกประตูห้องนี้เอาไว้เช่นกันอีกด้านหนึ่งวิกเตอร์เดินไปรอบๆและได้ยินเสียงบางอย่างมาจากในห้องน้ำพอเข้าไปดูก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังอาเจียนวิกเตอร์พยายามจะเดินหนีออกมาแต่ทันใดนั้นมือของซอมบี้ก็พุ่งเข้ามาทางประตูและพยายามจะคว้าตัวเขาเอาไว้วิกเตอร์ต่อสู้อย่างสุดกำลังจนกระทั่งมีใครบางคนเรียกชื่อเขาขึ้นมาทำให้ซอมบี้ตกใจและวิ่งหนีไปวิกเตอร์จึงรีบล็อกประตูในทันทีไม่นานนักทุกคนก็มาถึงที่ทางเดินเดียวกันพวกเขาพบผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ในห้องโดยมีซอมบี้กำลังกินศพอยู่ข้างๆทอมโน้มน้าวให้เธอค่อยๆขยับตัวมาหาพวกเขาแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับยืนนิ่งเมื่อซอมบี้ตัวนั้นเห็นเธอเข้าจากนั้นซอมบี้อีกตัวที่ทางเดินก็พุ่งเข้ามาใส่แจนเซ่นขณะที่ซอมบี้ที่อยู่ในห้องก็เข้าไปจู่โจมหญิงสาวและยังมีซอมบี้อีก2ตัวกำลังตรงไปหาทอมกับทอรี่ในขณะที่หญิงสาวถูกซอมบี้ฆ่าตายทอรี่ก็เตะพวกซอมบี้ออกไปก่อนที่เธอกับทอมจะกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างเพื่อลงไปยังสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านนอกซอมบี้ตัวหนึ่งพยายามจะตามลงมาแต่มันกลับร่วงไปกระแทกพื้นอย่างแรงเจนเซ่นยังคงต่อสู้กับซอมบี้ตัวหนึ่งอยู่ที่ทางเดินจนกระทั่งวิกเตอร์ปรากฏตัวพร้อมกับถังดับเพลิงและใช้มันทุบซอมบี้ตัวนั้นจนตายทอมว่ายน้ำออกมาจากสระแต่ซอมบี้ตัวหนึ่งก็โผล่มาจากน้ำและออกไล่ล่าทอรี่โชคดีที่เธอว่ายน้ำได้เร็วพอและทอมก็ยื่นมือไปช่วยทอรี่ขึ้นมาขณะที่ซอมบี้ตัวนั้นได้จมน้ำตายต่อมาทอมได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าพอเขามองลงไปก็เห็นซอมบี้จำนวนมากเดินเพ่นพ่านอยู่ทั่วถนนทอมนำวิทยุติดตัวไปด้วยแต่ก็ไม่สามารถรับสัญญาณใดๆได้เลยทอรี่กับเจนเซ่นช่วยกันขยับเฟอร์นิเจอร์มาขวางประตูเอาไว้ขณะที่วิกเตอร์นั่งดื่มเหล้าอยู่ริมสระว่ายน้ำตอนเย็นทุกคนช่วยกันกำจัดศพทั้งหมดออกไปและสังเกตเห็นว่าซอมบี้ที่ด้านนอกกำลังหลับอยู่ในท่ายืนเช้าวันถัดมาทอมนำแผ่นไม้ไปวางเชื่อมระหว่างหน้าต่างคาสิโนกับอาคารข้างเคียงเขาพยายามจะเดินข้ามไปอย่างระมัดระวังแต่แล้วไม้ก็เกิดหักกลางทางจนทอมตกลงไปโชคดีที่เขาคว้าขอบหน้าต่างเอาไว้ได้ทันเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็เริ่มเบื่อหน่ายกับการไม่มีอะไรทำนอกจากเล่นไพ่ดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ทอมเสนอว่าพวกเขาควรจะหลบหนีไปที่เกาะเพราะถ้าหากยังอยู่ในคาสิโนต่อไปสุดท้ายพวกเขาก็จะอดตายเจนเซ่นนั้นเห็นด้วยกับความคิดนี้แต่ทอรี่กลับคิดว่ามันเป็นไอเดียที่แย่มากพอเห็นว่าวิกเตอร์ก็เห็นด้วยเหมือนกันทอรี่ก็เดินออกไปจากห้องด้วยความโมโหทอมจึงได้เดินตามเธอไปจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มทะเลาะกันอีกครั้งพอทอรี่ประชดว่าทอมนั้นมีดีแค่ดื่มเหล้าเขาก็โมโหจนฟาดขวดแตกแล้วสวนกลับไปโดยชี้ให้เห็นถึงจุดด้อยของเธอบ้างทอรี่จึงตัดสินใจว่าถ้าทอมสามารถวางแผนดีๆออกมาได้เธอก็จะยอมช่วยเขาต่อมาทอมกลับขึ้นไปบนดาดฟ้าอีกครั้งและเห็นขบวนรถบรรทุกอยู่ไกลออกไป เขาดีใจมากจนเผลอทำวิทยุตกในจังหวะที่มันเริ่มรับสัญญาณจากทีมกู้ภัยได้พอดีทอมบอกกับทุกคนว่าเขาทำวิทยุหายไปแล้วดังนั้นพวกเขาจำเป็นต้องหาวิธีอื่นเพื่อดึงความสนใจของขบวนรถวิกเตอร์จึงก่อไฟในถังเหล็กใบหนึ่งแต่แสงไฟก็สว่างไม่พอที่จะมองเห็นจากระยะไกลขนาดนั้นได้วิกเตอร์จึงนึกขึ้นได้ว่าที่อาคารฝั่งตรงข้ามมีสปอตไลท์อยู่เขาจึงออกจากคาสิโนไปพร้อมกับทอมและทอรี่ขณะที่เจนเซ่นเฝ้าประตูอยู่เพียงลำพังซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกอาคารต่างหลับกันหมดทำให้ทั้ง3คนสามารถเดินเลี่ยงพวกมันไปได้ทอรี่สังเกตว่ามีซอมบี้ตัวหนึ่งเคยเป็นตำรวจจึงถือโอกาสหยิบปืนของมันมาแต่ซอมบี้ตำรวจกลับขยับตัวและคว้าข้อมือของทอรี่เอาไว้โชคดีที่มันเป็นแค่การตอบสนองแบบอัตโนมัติทอรี่จึงสามารถแกะมือของมันออกได้อย่างง่ายดายขณะที่ทุกคนยังคงเดินต่อไปพวกเขาก็เผลอไปเตะไม้เท้าเข้าจนทำให้ซอมบี้ตัวหนึ่งหันมาสนใจและเริ่มตามพวกเขามาเจนเซ่นเห็นเหตุการณ์จากหน้าต่างจึงส่งสัญญาณเตือนทุกคนจึงเริ่มเดินเร็วขึ้นพอทอรี่สบโอกาสเธอก็ใช้ขวานฟันซอมบี้ตัวนั้นอย่างรวดเร็วทางด้านของทอมกับวิกเตอร์พวกเขาพบกับสปอตไลท์และลองเปิดมันขึ้นมาแต่โชคร้ายที่เครื่องนี้ได้เปิดเสียงเพลงออกมาด้วยทำให้ซอมบี้ทั้งหมดตื่นขึ้นมาพร้อมกันวิกเตอร์รีบปิดเพลงในทันทีโดยยังปล่อยแสงของสปอตไลท์เอาไว้แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วทั้ง3คนรีบปีนขึ้นรถบรรทุกขณะที่ฝูงซอมบี้เริ่มกลูกันเข้ามาพอเจนเซ่นเห็นแบบนั้นเขาก็ขว้างเนื้อดิบออกมาทางหน้าต่างทำให้ซอมบี้บางตัววิ่งเข้าไปแย่งกันกินแต่ก็ไม่สามารถเบี่ยงเบนความสนใจของซอมบี้ทั้งหมดไปได้เจนเซ่นจึงได้ปล่อยรถของเล่นที่ติดพลุออกไปเหล่าซอมบี้พากันวิ่งตามมันไปหมดทำให้ทั้ง3คนสามารถลงจากรถบรรทุกได้อย่างปลอดภัยน่าเสียดายที่ไม่นานรถของเล่นก็ยิงพลุจนหมดซอมบี้จึงเลิกสนใจมันและกลับมาไล่ล่าพวกเขาอีกครั้งทั้ง3คนซ่อนตัวอยู่ในรถคันหนึ่งพวกเขาเฝ้าดูซอมบี้และสังเกตได้ว่าพวกมันดูดุร้ายมากกว่าเดิมพอเจนเซ่นเปิดรถของเล่นอีกครั้งซอมบี้ก็กลูกันออกไปวิกเตอร์จึงใช้โอกาสนี้หนีออกมาจากรถพร้อมกับฟาดซอมบี้ไปหลายตัวระหว่างทางทอมกับทอรี่ก็พยายามจะหลบหนีเช่นกันแต่ซอมบี้ก็ดักทางพวกเขาไว้ได้ทำให้ทั้งคู่ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหนีไปหลบในรถบัสซอมบี้จำนวนมากเข้ามาล้อมรถบัสเอาไว้ส่วนวิกเตอร์สามารถกลับไปที่คาสิโนได้สำเร็จเจนเซ่นรีบเปิดประตูให้กับเขาและไม่ค่อยพอใจที่วิกเตอร์ทิ้งทอมกับทอรี่เอาไว้ข้างนอกแต่วิกเตอร์กลับตะคอกใส่เขาและผลักเจนเซ่นไปกระแทกกับเฟอร์นิเจอร์ก่อนจะท้าให้เขาออกไปเจอกับซอมบี้ด้วยตัวเองบนรถบัสทอมกับทอรี่กำลังตะโกนโทษกันไปมาทว่ามีซอมบี้ตัวหนึ่งซ่อนตัวอยู่ระหว่างเบาะและทอมก็ถูกมันกัดเข้าอย่างจังทอรี่รีบชักปืนขึ้นมายิงหัวซอมบี้ทันทีด้วยความกังวลว่าทอมอาจจะติดเชื้อทอรี่จึงคว้ามือของเขาแล้วตัดนิ้วโป้งที่ถูกกัดออกไปมีซอมบี้อีกตัวโผล่มาที่ด้านหลังของเธอทอรี่จึงโยนนิ้วโป้งใส่มันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจในขณะที่มันกำลังงับนิ้วโป้งทอรี่ก็รีบยิงมันทิ้งทันทีจังหวะเดียวกันนั่นเองขบวนรถของทหารก็มาถึงและเปิดฉากโจมตีพวกเขาฆ่าซอมบี้ไปเป็นจำนวนมากและซอมบี้ที่เหลือก็หนีเตลิดกันไปหมดผู้รอดชีวิตจึงออกมาต้อนรับพวกเขาทอมถามว่าตอนนี้ข้างนอกเป็นยังไงบ้างแต่ทหารก็ตอบกลับมาว่าไม่มีที่ปลอดภัยเหลืออยู่อีกแล้วพร้อมกับฟาดเขาด้วยปืนทหารได้ใช้เครื่องตรวจเพื่อเช็คว่า มีใครได้รับสารกัมมันตรังสีหรือไม่ จากนั้นหัวหน้าทีมที่ชื่อว่าแรมซี่ก็ขอที่พักสำหรับค้างคืน ขณะเดียวกัน ทหารคนหนึ่งได้ลากซอมบี้ที่ถูกล่ามเอาไว้เข้ามา พอทุกคนกลับไปที่คาสิโน ทหารก็เริ่มตรวจค้นภายในตัวอาคาร พร้อมกับฆ่าซอมบี้ทั้งหมดที่ถูกทอมกับทอรี่ขังเอาไว้เมื่อหลายวันก่อน ซินดี้ลูกสาวของแรมซี่ซึ่งเป็นหมอได้ต่อว่าทอมที่ยังกล้าดื่มเหล้าแม้ว่าตัวเองจะได้รับบาดเจ็บสาหัสระหว่างที่เธอช่วยรักษามือให้กับเขา ซินดี้ก็อธิบายว่าทีมของเธอกำลังมุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบทาโฮเพื่อหนีออกจากเขตนิวเคลียร์ให้ไกลที่สุด ทอรี่เริ่มรู้สึกหึงและขัดจังหวะบทสนทนานั้น ในขณะที่เธอแอบมองทหารคนหนึ่ง ซึ่งกำลังให้อาหารซอมบี้ที่ถูกล่ามเอาไว้ แรมซี่เข้ามาหยุดการโต้เถียง แล้วพาซินดี้ไปคุยเป็นการส่วนตัว โดยเตือนเธอว่าพวกเขาไม่สามารถไว้ใจใครได้ในตอนนี้ จากนั้นทอรี่ก็เดินไปที่โถงทางเดิน แต่ทหารคนหนึ่งก็ห้ามไม่ให้เธอเข้าไปในบริเวณนั้น ทอรี่จึงบอกว่าเธอแค่ต้องการไปเข้าห้องน้ำที่ห้องน้ำทอรี่ได้พบกับทหารหญิงที่กำลังอาเจียนอย่างหนัก ซึ่งทำให้เธอเริ่มสงสัย แม้ว่าทหารหญิงจะยืนยันว่าตัวเองยังไหวก็ตาม พอทอรี่กลับมาที่ห้องโถง เธอก็สังเกตได้ว่าทหารส่วนใหญ่ล้วนมีอาการป่วยกันหมด ทอรี่จึงรีบบอกเรื่องนี้กับทอมและเจนเซ่น เธอคิดว่าทหารกลุ่มนี้น่าจะกำลังปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ เจนเซ่นเองก็เห็นด้วย แต่ทอมกลับไม่สนใจ เพราะเขาแค่อยากจะออกไปจากที่นี่เท่านั้น พอเจนเซ่นเห็นทหารสองคนลอบเข้าไปที่โถงทางเดิน เขาก็แอบเดินตามไปอย่างเงียบๆ โดยซ่อนตัวอยู่หลังกำแพง เจนเซ่นได้ยินแรมซี่กำลังคุยอยู่กับลูกน้อง และรู้มาว่าพวกเขากำลังลำเลียงของขึ้นรถบรรทุก บทสนทนานั้นยังยืนยันได้อีกว่าทหารกลุ่มนี้กำลังป่วยอยู่จริงๆ ทันทีที่พวกทหารออกไปจากห้อง เจนเซ่นก็รีบวิ่งไปที่ห้องครัว และพบว่าทหารได้ขนเสบียงทั้งหมดของคาสิโนไปแล้ว จากนั้นเขาก็ไปที่โรงรถและก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าวิกเตอร์เป็นคนช่วยพวกทหารขนของ ทันใดนั้นซอมบี้ที่ถูกล่ามเอาไว้ก็พยายามจะโจมตีเจนเซ่นจนทำให้เขาโผล่ออกมาจากที่ซ่อน เสียงดังที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตรงมาที่โรงรถทันที และเจนเซ่นก็ตัดสินใจเข้าไปเผชิญหน้ากับพวกทหาร พอทอรี่เข้ามาสมทบด้วย และกล่าวหาว่าทหารทุกคนติดเชื้อกันหมดแล้ว ซินดี้ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อของเธอจะทำเรื่องแบบนี้ไป แต่แรมซี่ก็อ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง พอทอรี่ต่อว่าวิกเตอร์ว่าเขาเป็นคนทรยศ วิกเตอร์ก็อธิบายว่าเขาแค่ต้องการเอาตัวรอด จากนั้นก็ชี้ไปที่เจนเซ่นและบอกว่าเขามีปืน แรมซี่พยายามควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย แต่ทันทีที่เจนเซ่นเอื้อมมือไปหยิบปืน ทหารก็เปิดฉากยิงใส่เขาทันที ทอรี่รีบวิ่งเข้าไปดูร่างของเจนเซ่น แต่จริง ๆ แล้วเธอแค่ต้องการใช้โอกาสนี้หยิบปืนของเขามา พอทอรี่ยิงตอบโต้กลับไป ทหารทั้งหมดก็รีบเข้าไปหลบในที่กำบังทำให้เธอมีโอกาสหนีกลับเข้าไปในคาสิโน แรมซี่ประกาศว่าพวกเขาจะออกเดินทางทันที โดยจะทิ้งทอรี่เอาไว้ที่นี่ ซินดี้ชวนให้ทอมไปด้วยกันกับเธอ ทอมจึงบอกว่ามีห้องเก็บเสบียงอีกแห่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องอาหาร ทหารจึงบังคับให้ทอมพาพวกเขาไปที่นั่น พอไปถึงทอมก็ถอยมายืนที่ด้านข้าง ก่อนจะกดปุ่มปลดล็อกประตู ทันทีที่ประตูเปิดออกเหล่าซอมบี้ที่ถูกขังเอาไว้ก็พุ่งเข้าไปจู่โจมทหาร ในขณะที่พวกเขาพยายามป้องกันตัว ทอมก็ได้ชกทหารคนหนึ่ง และขโมยปืนของเขามา จากนั้นก็รีบวิ่งหนีไป ไม่นาน ฝูงซอมบี้ก็กรูกันเข้าไปที่โรงรถทำให้มีทหารหลายคนได้รับบาดเจ็บ แรมซี่จึงสั่งให้ขบวนรถออกเดินทางในทันที เช้าวันถัดมา ทอมพบว่าอาหารหมดเกลี้ยงไปแล้ว เขาจึงบอกกับทอรี่ว่าพวกเขาเองก็จำเป็นต้องออกไปจากที่นี่เช่นกัน ทอรี่รู้สึกสิ้นหวังและอยากจะยอมแพ้ จากนั้นทอมก็มองไปที่ซอมบี้ที่อยู่นอกหน้าต่าง และปิ๊งไอเดียดีๆขึ้นมา เขาใช้เชือกจับซอมบี้ตัวหนึ่ง แล้วแขวนมันไว้ที่หน้าต่าง และทอรี่ก็สามารถขโมยกุญแจของมันมาได้ ทอมปล่อยซอมบี้ตัวนั้นตกลงไป และทั้งคู่ก็ตรงไปที่โรงรถ โดยพยายามจะหาว่ากุญแจที่ได้มาเป็นของรถคันไหน ทันใดนั้นซอมบี้ตัวหนึ่งที่ใต้ท้องรถก็คว้าข้อเท้าของทอมเอาไว้ เขาจึงทำการยิงตอบโต้ แต่นั่นกลับทำให้สัญญาณการขโมยดังขึ้น เสียงนั้นได้ดึงดูดเหล่าซอมบี้เข้ามา ทั้งสองจึงต้องยิงปืนสกัดมันเอาไว้ ทอรี่เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรถคันหนึ่ง แต่ซอมบี้ก็เอาหัวสอดเข้ามาที่หลังคารถ พอเปิดประตูหนีออกมา ทอรี่ก็ไปชนเข้ากับซอมบี้อีกตัว ทั้งคู่อาศัยเสียงของกุญแจอิเล็กทรอนิกส์จนในที่สุดพวกเขาก็ตามหารถคันนั้นจนเจอ และรีบขับออกไปในทันที น่าเสียดายที่ประตูทางออกนั้นปิดอยู่ และพวกเขาก็ไม่รู้รหัสผ่าน ทอรี่คิดจะพุ่งชนประตูให้พัง แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เธอจึงพยายามใส่รหัสแบบสุ่ม แต่ทอมกลับเลือกที่จะยิงไปที่แผงควบคุมแทน ขณะที่ฝูงซอมบี้เริ่มใกล้เข้ามา ทั้งคู่จึงต้องรีบวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่บนบันได คืนนั้นที่บนดาดฟ้า ทั้งคู่ดื่มด้วยกันอย่างหนัก และบรรยากาศก็เริ่มจะโรแมนติก แต่จู่ๆเสียงแตรก็ดังขึ้นมาขัดจังหวะ พวกเขาจึงหันไปมองที่ถนน และพบว่าซินดี้กำลังขับรถบรรทุกกลับมา แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นซอมบี้อยู่ที่กลางถนน รถนั้นเกิดเสียหลักและพุ่งชนบางอย่างเข้าอย่างจัง โชคดีที่ซินดี้ปลอดภัย แต่เหล่าซอมบี้ก็ล้อมรถของเธอเอาไว้ ซอมบี้ตัวหนึ่งพยายามจะสอดแขนเข้ามาทางหน้าต่าง จากนั้นเธอก็ลงมาจากรถและยิงซอมบี้ทุกตัวที่พยายามจะเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นทอมก็มาถึง โดยใช้ของตกแต่งคาสิโนในการพรางตัว สุดท้ายเขาก็ช่วยซินดี้กลับเข้าไปข้างในได้สำเร็จ ทอรี่ชักปืนและเล็งไปที่ซินดี้พร้อมกับกล่าวหาว่าเธอเองก็ติดเชื้อเหมือนกับทหารคนอื่นๆ แต่ซินดี้อธิบายว่าทหารทั้งหมดไม่ได้ติดเชื้อ พวกเขาแค่มีอาการข้างเคียงที่เกิดจากสารกัมมันตภาพรังสีเท่านั้น และตอนนี้ทุกคนก็ตายไปกันหมดแล้ว เพราะขบวนรถได้ถูกซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่งและรวดเร็วกว่าเดิมโจมตีที่ซินดี้รอดมาได้ เพราะเมซี่ช่วยซ่อนเธอเอาไว้ที่ท้ายรถ ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงซอมบี้ใช้ขวานฟาดไปที่ประตู ซินดี้จึงบอกว่าซอมบี้สายพันธุ์ใหม่กำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ ทอรี่โทษว่าเป็นความผิดของเธอที่พาพวกมันตามมา พร้อมกับด่าทอซินดี้ไปชุดใหญ่ก่อนจะวิ่งขึ้นไปที่บนดาดฟ้า และระเบิดอารมณ์ออกมา ในขณะที่ทอมกับซินดี้นั่งดื่มด้วยกัน ทอมก็ยอมรับว่าไม่นานมานี้เขาขับรถในสภาพมึนเมา จนเป็นเหตุให้ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์เสียชีวิตไป ซินดี้เองก็เปิดใจกับทอมว่าเธอมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าลูกของเธอยังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะเด็กคนนั้นอาศัยอยู่กับอดีตสามีที่เมืองคาซันซิตี้ ทอมจึงตัดสินใจว่าพวกเขาจะเดินทางไปที่นั่นด้วยกัน เพื่อตามหาลูกของเธอ หลังจากทั้งคู่หลับไป ทอรี่ก็แอบมาเปิดกระเป๋าซินดี้และได้พบกับระเบิด2ลูก เธอจึงขโมยมันมาในทันที เช้าวันถัดมา ทอมตื่นขึ้นมา และพบว่ามีซอมบี้อยู่ในห้อง จึงได้เกิดการต่อสู้ขึ้น ระหว่างที่ทอมกลิ้งไปมากับซอมบี้ ซินดี้ก็โผล่มาพร้อมกับมีดและแทงเข้าไปที่หัวของมัน หลังจากนั้นซินดี้กับทอมก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า และพบว่าซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ได้มาถึงที่นี่แล้ว และพวกมันก็กำลังกินซอมบี้ที่อ่อนแอกว่าอยู่ ทั้งสองคนรีบวิ่งลงมาที่ทางเข้า ซึ่งทอรี่พยายามกันประตูไม่ให้พังลงมา เธอบอกว่า พวกเขาจำเป็นต้องใช้ระเบิดจัดการกับมัน ทอมจึงรีบเปิดวาล์วก๊าซทั้งหมดในห้องครัว ขณะที่ซินดี้เริ่มติดตั้งระเบิด ซึ่งต้องใช้เวลาครู่หนึ่ง ทอรี่จึงคว้าขวานและวิ่งฝ่าออกไปเพื่อถ่วงเวลา พอซินดี้ติดตั้งระเบิดเสร็จ เธอกับทอมก็พยายามจะตามไปสมทบกับทอรี่ แต่ก็พบว่าเส้นทางนั้นได้ถูกซอมบี้ขวางเอาไว้ พวกเขาจึงเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอีกฝั่งหนึ่งแทน เพื่อจะไปให้ถึงบันได พวกเขาจำเป็นต้องผ่านห้องอาหาร และที่นั่นก็มีซอมบี้อยู่เช่นกัน ทั้งสองจึงเข้าไปแอบอยู่ที่หลังโต๊ะ ทันใดนั้นซอมบี้ตัวหนึ่งก็ลากขาของซินดี้ออกไป และพยายามจะกัดเธอ แต่ซินดี้ก็คว้าไม้ได้ทัน และแทงเข้าไปที่หัวของมัน ขณะที่ทอมพยายามช่วยเธอจากด้านหลัง ซอมบี้อีกตัวก็ตรงเข้ามา ทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปที่บันไดเพื่อหลบหนี ระหว่างทางซอมบี้ตัวหนึ่งได้คว้าผมของซินดี้เอาไว้ เธอพยายามดิ้นรนต่อสู้ จนเผลอไปเตะทอมโดยไม่ตั้งใจ สุดท้ายซอมบี้ก็ยอมปล่อยมือทำให้ซินดี้ร่วงลงไป กระแทกกับพื้นจนขาหัก ทอรี่โผล่ออกมา และตะโกนบอกให้ทั้งสองก้มหัวลง เพื่อที่เธอจะสามารถจัดการกับซอมบี้ที่ตามมาได้ ทอมช่วยพยุงซินดี้ให้เดินต่อ พร้อมกับพูดถึงเมืองคาร์ซันซิตี้ แต่ทอรี่กลับโวยวายและบอกว่าซินดี้จะกลายเป็นตัวถ่วง ยังไงเธอก็ไม่มีทางรอดไปพบหน้าลูกได้ แต่ทอมก็ไม่สนใจ ทอรี่จึงได้ใช้ขวานฟาดใส่ทั้งสองคน ก่อนจะหนีออกไปเพียงลำพัง ที่โรงรถ ทอรี่ยิงซอมบี้ตัวหนึ่ง และติดตั้งระเบิดเอาไว้ที่ประตูทางออก แต่ก่อนที่เธอจะได้ถอยออกไป ซอมบี้อีกตัวก็โผล่ออกมาโจมตี และกัดริมฝีปากของทอรี่จนขาด เมื่อระเบิดที่ประตูทำงาน ทอรี่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้ฝูงซอมบี้กรูกันเข้ามาจัดการกับเธอ ซินดี้ปลุกให้ทอมตื่นขึ้นมา จากนั้นทั้งคู่ก็วิ่งไปหลบในห้องเก็บของได้ทันเวลา ก่อนที่ระเบิดในห้องครัวจะทำงาน และทำลายอาคารไปเกือบทั้งหมด โชคดีที่ทั้งคู่รอดมาได้ พวกเขามุ่งหน้าไปยังโรงรถ และขับหนีออกไปตรงช่องโหว่ที่ระเบิดสร้างขึ้นมาท่ามกลางฝูงซอมบี้ที่เดินเพ่นพ่านอยู่กลางถนน รวมถึงทอรี่ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว และเธอก็กำลังเตรียมตัวจะตามพวกเขาไปด้วยเช่นกัน จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ